ผมกับน้องไบร์ทลาไปตรงนี้ด้วยเพลงสักเพลงหนึ่งน้องไบร์ท
ค่ะ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจท่านผู้ชมประวัติศาสตร์ไหม ประวัติศาสตร์อะ
นะคะ
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย
เอาเนื้อมาแล้วนะ
<laughs> เอาพี่ยุทธเลยไหมคะ
ฮะไม่มันคนละท่อน
อันเนี้ย นี่นี่ใบว่าเอาท่อนท่อนนี้
มันยาวมากเลย
ไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตาม
เจาะจอสิ เจาะห้องประชุมสภาสิ
พอเราจะเคียงกันไปประวัติศาสตร์ที่แล้วมาจะถูกจดบันทึกใหม่ คงไม่มีอย่างนั้นอีก มันโบราณ
อ่ะเพี้ยนแล้วอ่ะ
มันโบราณ
เราจะให้ฉายาน้องไบร์ทใหม่ว่าอีสาวตู้เพลง
<laughs> มันโบราณมันออกจะโบราณ
มันมีเพลงไอ้หนุ่มตู้เพลงน้องไบร์ทรู้ไหม
ไอ้หนุ่มตู้เพลงร้องยังไงคะ
ผมจีบสาวไม่เก่งต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ ยอดรักสลักใจ ใช่ไหมไอ้หนุ่มตู้เพลง
อ๋อ
นี่มีอีสาวตู้เพลง เราเรียกกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ย อ่ะเมื่อสักครู่ถึงไหนนะ
มันมีมันมีท่อนนี้ด้วยค่ะ
สอง
สองเราจะช่วยกัน
ช่วยกันเปลี่ยนมันเสียใหม่สองคนจะเคียงคู่ไป
ช่วยกัน เคียงคู่ไป ประวัติศาสตร์จะเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ
ประวัติศาสตร์จะเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ แถลงแรงคลัสเตอร์เมื่อวานเมื่อสี่ปีก่อนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้รอดู น้องไบร์ทร้องเพลงนี้ก็แปลว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับ
สองเราจะช่วยกัน
เพื่อไทยก้าวไกล
ช่วยกันเปลี่ยนมันเสื้อใหม่
เพื่อไทยก้าวไกลประมาณนั้นใช่ไหม
สองคนจะเคียงคู่ไป
นี่เอามาจากสีทานะ ประวัติศาสตร์จะเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอา ลาไปตรงนี้แหละท่านผู้ชมฮะ สบายๆกับคุยนอกจอกับกรรมกรข่าวแล้วพบกันพรุ่งนี้เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรด่วนเดี๋ยวผมจะหาทางไลฟ์ก็แล้วกันใช่ไหม
ค่ะ
อะไร อุ้ย
โอ้พี่จินบอกกการเมืองเราบอกว่า
บอกการเมืองถึงขนาดทนไม่ไหวเลย
บอกว่าเพลงพี่ตินานอกจาก
ตีนานอกจากจะมีเพลงประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำแล้วยังมีเพลงพลิกล็อกกันนาดูถล่มทลาย
พลิกล็อก ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า
พลิกล็อกกันมากมาย พลิกล็อกกันอย่างนี้
ฉันเสียจนเต็มเป่า
จะให้อะไรนะ
จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
นี่เวลาทำอะไรอย่างนี้มันต้องเจาะจอ ไม่งั้นจะนึกถึง ไอ้หนุ่มกับน้องสาวมานั่งร้องเพลงอะไรไม่มีเหตุผลแล้วก็มาร้องเพลงการเมืองรอดู ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำหรือ
พลิกล็อกค่ะ
ซึ่งจะรู้กลางเดือนนี้ถูกไหมน้องไว้
ใช่โหวตนายกรัฐมนตรี
การโหวตนายกรัฐมนตรีเอาละลาไปตรงนี้จริงๆเพราะเกรงใจแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ